สง่างาม นางเอกลูกครึ่ง ขยันใส่ผ้าไทยเข้าวัด ลุคนี้มีแต่คนชื่นชม เป็นนางเอกขวัญใจของแฟนคลับทั้งประเทศสำหรับเดียร์น่า ฟลีโป นักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส อดีตนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ ก่อนหน้านี้เดียร์น่าได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ผ้าไทยเข้าวัดทำบุญ โดยโพสต์นี้เธอระบุข้อความว่า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หก อนุโมทนาบุญค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลุคนี้เธอดูสวยและสง่างามมากๆ เป็นที่ทราบกันดีว่าครอบครัวของเดียร์น่านั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้าไทย ทำให้เธอมักจะสวมใส่ผ้าเส้นผ้าไหมไทยออกมาให้เห็นอยู่เป็นประจำ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยกันมากมาย